สวัสดีครับหมอผมจอร์จกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะผม วันนี้ผมไปซื้อรถมาอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะ เป็น รถเบนซ์นะผม W สองหนึ่งศูนย์นะผมหรือเขาเรียกกันว่าตากลมนะครับผมรหัสตัวนี้นะ ก็พอดีน้องลูกค้าอยากจะขายรถนะผมเลยก็โทรหาพี่ออสนะครับ บอกว่าพี่ออสรุ่นนี้รับซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเอ้ยโอเคลองลองส่งรูปมาดูนะ ผมลองส่งรูปมาดูแล้วก็ไปดูเออก็โอเคนะผมก็ น้องก็บอกว่าเออพี่ออสซื้อง่ายมากเลยอะไรอย่างเงี้ยผมรถก็ตรงตามรายงานนะผมก็มีต้องเก็บงานบ้างนะฮะอันนี้ซื้อมาได้ราคาเบาผมก็ปล่อยขายไว้แค่หลักหมื่นนะคันนี้นะโอเคเดี๋ยวพาไปดูกันมามามาดูกันแบบว่าเพิ่งซื้อเข้ามาเลยมา สีนะครับสี สีนี่เป็นทรงแบบว่าเออ ทรงแบบว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเล็บทรงสนิมเลยนะ แต่บางๆนะรถบางมากเลยนะเออก็สวยดีนะผมมีล้อ บี บี เอส นะผมนี่นะผมรถไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถยุโรปนะครับรับซื้อทุกรถนะผมขอให้เป็นรถที่แต่งมาแล้วก็ทรงสวยๆอย่างเงี้ยพี่ยอดรับซื้อนะอ่าโทรเข้ามาได้ครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ห้าอันนี้ล้อ บี บี เอส ครับผมยางน้องเบิกมาให้ใหม่นะเออก็ของแม็กซิสก็โอเคครับผมโดยรวมนี่ถือว่าโอเคเลยนะไปดูก็เออโอเค รถตรงตามรายงานก็สวยดีอ่ะมาดูนี่เบนซ์ตากลมนะนี่เบนซ์ตากลมเขาเรียกเบนซ์ตากลม ตากลมตากลมนี่ครับผมสีเสือเนี่ยโอ้โห ก็เขาเรียกอะไรปล่อยแห้งๆเหมือนสนิมเลยฮะเหมือนทรงสนิมเลย เออก็ดูมีเสน่ห์นะดูมีเสน่ห์ดี ดูมีเสน่ห์ภาษงภาษีเต็มนะหกแปดนะ เต็มนะครับหกแปดเลยนะนี่ ภาษีเต็มเลยครับหกแปดเนาะนี่ แปดเลยสีสันก็เออโอเค เก่าทรงเดิมสนิมเลยฮะเออสวยดีสวยดีนี่นะผมก็อย่างที่เคยแจ้งไปนะผมคลิปของผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับวัตถุประสงค์ในการทำคลิปของผมคือผมอยากให้ลูกค้านะครับได้ดูสภาพรถจริงๆว่าเราซื้อเข้ามาแบบไหนเราขายแบบไหนนะครับผมผมก็จะไม่มีการตัดแต่งหรือว่าใส่คลิปหรือว่าใส่เอฟเอฟเฟกไม่มีนะสีที่ท่านเห็นสิ่งที่ท่านเห็นก็คือเป็นตัวรถจริงๆนะครับที่เราซื้อเข้ามาเราต้องการขายท่านนะครับเรารีวิวตามจริงนะครับผมอ่ะโอเคก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Good Car Racing ด้วยนะครับผมอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจ Good Car Racing นะครับผมอ่ะโอเคมาดูต่อหน่อยมะ รอบคันก็สวยดีนะ
สวยค่ะ
เออก็ดูแบบว่าเออมี
คลาสสิกตามยุคค่ะ
เออมันคลาสสิกดีครับมันคลาสสิกดี ชอบชอบชอบนี่ล้อเลอะดูดิ ออฟเอฟออฟส่งออฟเซ็ตนะ เข้าลึกเดียวได้ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ล้อ บี บี เอส นะส่งล้อ บี บี เอส สวยสวยสวย เปิดไม่แพงนะผมคันนี้เขาเปิดหลักหมื่นนะผมพอดีน้องแบ่งมาให้นะครับราคาไม่แพงฮะเราก็เอามาแบ่งต่อไม่แพงเหมือนกันเนาะ นี่ดูแรปเป็นดำๆมาเออก็เข้ากันกับนี่ดีนะ เข้ากันกับตัวรถดีที่มันเป็นทรงสนิมผมเป็น อี สองร้อยนะผม ตัว อี สองร้อย เบนซ์อ่า มามามานี่คอม คอมเพรสเซอร์ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เหลี่ยมทรงก็ดีนะผมเหลี่ยมทรงก็ดีนะเหลี่ยมทรงก็ดีแอบโหลดแอบโหลดมานิดๆนะแอบโหลดนิดๆนะเหลือช่องแอบโหลดนิดๆเออสวยดีสวยดีนะฮะ นี่แหละครับผมก็คือใครที่ต้องการอยากจะขายรถนะครับผมอยากจะซื้อรถนะขอให้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายรถแต่งรถสวยรถซิ่งรถสปอร์ตอาจจะมีเก็บงานบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาผมว่ารถใช้งานเนาะก็แจ้งมาได้ครับแล้วก็ฝากแจ้งหน่อยว่ารถไม่มีชนไม่มีติดแก๊สอะไรพวกนี้ผมถือว่าถ้ามีหรือไม่มีอะไรเงี้ยก็แจ้งมาหน่อยฮะยินดีเลยนี่อย่างคันนี้นะผมก็โอ้ผมว่าก็ดูดูดีนะเออดูมันคลาสสิกดีอะ เอาเขาเรียกอะไรอะถ้ามีแลกเกอร์แลกเกอร์ไปพ่นใส่อีกหน่อยนึงนะให้มันเป็นทรงสีสนิมแบบเนี้ยขับไปในผมว่าคนมองนะ ผมว่าคนมองเลยแบบเนี้ยคนมองเลย ทรงเซิงดีเลย ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมช่อง YouTube Good Car Racing นะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับทั้งซื้อทั้งขายได้เลยครับผมยินดีเลยนะฮะยินดีเลย ทั้งซื้อทั้งขายเรารับทั้งหมดนะผมแล้วก็ผมซื้อเองโดยตรงนะครับผมถ้าผมชอบผมไปเจอผมไปดูถูกใจผมสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะผมไม่ต้องไปถามใครนะไม่ต้องไปแห่ราคาลูกค้าก็ได้ขายได้ทันทีครับผมหรือว่าต้องการซื้อผมอยากจะซื้อก็ ถ่ายสอบถามมาได้นะฮะที่ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ห้าครับผมก็ตัดสินใจซื้อขายได้เลยโอเคฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ขายรถให้พี่ออสเนาะขอบคุณครับผม